Good morning ครับ ผมกลับมาเมืองไทยแล้วนะครับ ก็ยังเจ็ตแลกอยู่นะ เช้านี้ก็เลยเดินมากินข้าวหน้าปากซอยสุขุมวิทซอย 13 วันนี้นะครับเป็นวันยิ่งใหญ่มาก สำหรับอนาคต ของพระท่านนายก ประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญตอน 3 โมงเย็น จะ ให้คำวินิจฉัย ว่าคุณประยุทธ์ ควรจะอยู่ต่อ หรือยุติการเป็นนายก วันนี้นะครับ 3 โมงเย็นเราจะได้มาดู สิ่งนี้ด้วยกันนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญก็จะถ่ายทอดสด ทางช่อง YouTube ของเขา ตอนนี้นะครับหลายคนก็ถ้าเป็นนักการพนันนะ ก็คงพนันกันว่ารอดแน่ เพราะอะไรที่เกี่ยวกับรัฐบาลนี้ อะไรที่ อำนวยให้กับคุณประยุทธ์ได้มีตำแหน่งต่อ พวกองค์กร แต่ละอย่างก็จะอำนวยให้ตลอด ก็มาดูกัน ผมยังไม่มี ทุบโต๊ะว่าจะไปซ้ายไปขวา นะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณประยุทธ์ตอนนี้ก็ คงตื่นเต้นนิดหน่อย นะ เพราะว่า ถ้าเป็นสิ่งนี้เกิดขึ้น2 ปีที่แล้ว ก่อนที่โควิดจะระบาด ก่อนที่เศรษฐกิจไทยจะตกต่ำ ก่อนที่เงินจะเฟ้อ คนประยุทธ์คงรอดแน่ เพราะพวกที่มีอำนาจเนี่ยก็คงอยากให้คุณประยุทธ์อยู่ต่อ แต่พอวันนี้นะครับประเทศชาติเรามีปัญหาเยอะ แล้วการเป็นผู้นำของคุณประยุทธ์ก็ไม่ได้ดูว่าจะแก้ไขปัญหาของเราได้ ก็เป็นไปได้ ว่าจะมีอะไรพลิกล็อกหรือจะมีคำสั่งลงมา ว่าพอกันเถอะเริ่มใหม่ ยังไงมันต้องเริ่มใหม่อยู่ดีเดือนมีนานี้ก็เริ่มใหม่มันซะตอนนี้เลยก็แล้วกันเป็นไปได้ นะครับ เพราะคนที่เคยสนับสนุนคุณประยุทธ์หรือกลุ่มที่เคยสนับสนุนคุณประยุทธ์ หลายคนก็ตอนนี้ก็ คงไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เพราะกระเป๋าเริ่มแห้ง เราต้องดูกันด้วยสติ เราต้องดูกันด้วยสติ คุณจตุพรหรือหลายคนก็เตรียมตัวที่จะประท้วงกันโดยที่เป็นสิทธิ์ของเขานะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะอาจจะมีรัฐมนตรีหรือบางคนออกมาบอกว่า โดยที่คนไทย ส่วนมากเนี่ยก็มองอยู่แล้วว่ากฎหมายไม่เคยเท่าเทียม พวกที่มีอำนาจ ก็มีอำนาจตลอด หลายคนที่สนับสนุนคุณประยุทธ์ก็คือบอกว่ามาตัดสินอะไรกันตอนนี้เดี๋ยวเดือนมีนาก็ไปเลือกตั้งแล้ว ก็ปล่อยให้ประชาชนไปตัดสินใจกันเอง มันไม่ได้ครับ เพราะรัฐธรรมนูญที่เขียนมาเนี่ยเขาชัดเจนว่าคุณเป็นนายกได้ไม่เกิน8ปี สิ่งที่เรามาถามกันวันนี้ก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะให้8ปีกับคุณประยุทธ์เนี่ยเริ่มเมื่อไหร่ ถ้าตามรัฐธรรมนูญเลยนะก็เริ่มวันที่คุณประยุทธ์ ยึดอำนาจ แล้วก็มีป้ายติดประตูว่าตัวเองเป็นนายกแต่ไม่เป็นไรเพราะหลายคนก็บอกไม่ใช่ มันต้องมาเป็น นะหลังจากนั้นตอนที่เรามีรัฐธรรมนูญขึ้นมา ถ้าเป็นอย่างนั้นศาลตัดสินลงมาก็แปลคุณประยุทธ์นะครับเลือกตั้งคราวหน้า ถ้าพรรคพลังประชารัฐยังเลือกเขาอยู่นะหรือประชาชนยังเลือกพรรคพลังประชารัฐอยู่นะก็ยังเป็นนายกต่อได้อีก2ปี หรือศาลน่าจะตัดสินเลยก็ได้บอกว่าไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด มันจะมาจากการเลือกตั้งคราวที่แล้วเลยงั้นนับศูนย์เลยเพราะก่อนนั้นน่ะคุณประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกจากการเลือกตั้งแต่เป็นการนายกจากเผด็จการ งั้นเรามาเริ่มนับกัน4ปีที่แล้ว ก็แปลว่าถ้าเดือนมีนานี้มีการเลือกตั้ง แล้วประชาชนยังตัดสินใจให้พลังประชารัฐมีอำนาจอยู่ คุณประยุทธ์ก็มีโอกาสเป็นนายกอีก4ปีเลยงั้นเข้าใจนะครับ วันนี้มีอยู่3 option แรกก็คือประยุทธ์หมดวันนี้เลย นะครับตามรัฐธรรมนูญคุณเป็นนายกเมื่อไหร่ก็หมดวันนั้น หรือเขาจะนับว่าเขาไม่ได้เป็นนายกจนกว่ามีรัฐธรรมนูญขึ้นมา หรือเขาจะตัดสินว่าไม่เป็นนายกเลยจนกว่ามีการเลือกตั้งเรามาดูกัน ผมขอเตือนสติทุกคนครับคุณมีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยคุณมีสิทธิ์ประท้วง แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้กำลังกันอีกต่อไปแล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ ออกไปแล้วทำให้มีการวุ่นวาย นะครับแต่เรามีสิทธิ์นะครับสมมุติไปว่าวันนี้ คุณประยุทธ์ ได้ตัดสินว่ายังอยู่ต่อก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเดือนมีนานี้หรือเดือนเมษายนนี้ คนไทยทุกคนเนี่ยครับจะได้เป็นผู้พิพากษาอันนี้เข้าใจกันไหมครับ เราทุกคนเนี่ยแหละจะได้เป็นผู้พิพากษา ในการที่เราจะออกไปลงคะแนน เราจะไปลงคะแนนให้พลังประชารัฐ เราจะไปลงคะแนนให้เพื่อไทย เมื่อกี้อาจจะพูดผิดนะหมายความพลังประชารัฐนะของประยุทธ์จันทร์โอชานะ หรือเราไปลงให้ภูมิใจไทยหรือเราจะไปลงให้คุณหญิงหน่อย งั้นถ้าวันนี้คุณไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของผู้พิพากษา ก็ไม่เป็นไร อีกไม่เกิน6เดือนคุณก็จะได้มีโอกาสเป็นผู้พิพากษา ก็ใช้วินัย ใช้ลอจิก ใช้จิตใจไม่ใช่ใช้การโลภการงก ที่จะให้เขามาซื้อเสียงของคุณได้ งั้นวันนี้นะครับศาลจะตัดสิน แต่ถ้าคุณไม่พอใจ คุณมีสิทธิ์ไปประท้วงคุณมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แต่ผมฝากนะครับผมว่าไม่มีใครควรจะมีสิทธิ์ที่มาปิดถนนกันแล้วรุนแรงกันเหมือนกันทางตำรวจเอง ทางผู้ที่ครองอำนาจอยู่ ก็ควรจะใช้สติ ในการที่ให้โอกาสคนที่เขาอยากแสดงออก ในทิศทาง ตามรัฐธรรมนูญตามประชาธิปไตยนะให้เขาแสดงออกไม่ใช่ฉีดน้ำใส่เขา แต่ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าวันนี้ไม่ไปในทิศทางที่คุณต้องการ มีนาหรือเมษานี้คุณก็จะได้ เลือกใหม่ สมมติไปคุณสนับสนุนคุณประยุทธ์ มันก็บอกไอ้ทอม แล้วถ้าพวกกูอยากให้ประยุทธ์อยู่ต่อล่ะ ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนกันเดี๋ยวเดือนมีนานี้หรือเดือนเมษานี้คุณก็ออกไปเลือก ให้พลังประชารัฐ ได้อีกทีหนึ่งแต่สำหรับผมเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้สะท้อนเห็น ว่าระบบ กฎหมายของเราเนี่ย ไม่ได้ วินิจฉัย ตาม สิ่งที่เขียนออกมาถ้าเกิดวันนี้คุณประยุทธ์รอด เพราะที่เขียนออกมาแล้วคุณมีชัยเองที่ร่างรัฐธรรมนูญเคยพูด ว่าคุณเป็นนายกได้เพียง8 ปี ส่วนตัวนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แอนตี้คุณประยุทธ์นะเรื่องส่วนตัวนะ สำหรับผมและสำหรับคุณประยุทธ์นะ ผมคงไหว้พระ แล้วบอกพอเหอะศาลช่วยตัดสินให้ผมหลุดเถอะ ผมจะได้กลับไปเลี้ยงหลานเลี้ยงลูก ผมจะได้ลงจากเสือตัวนี้ ได้สักที แล้วผมไม่ต้องลง ด้วยการแพ้ สมมุติไปว่าต้องไปถึงการเลือกตั้ง แต่ถ้าลงวันนี้ ก็เป็นการที่คุณประยุทธ์ได้เป็นนายกสง่างามมา8 ปีแล้ว ก็จบกันสักที ถ้าทุกคนเห็นใจคุณประยุทธ์นะ ก็ควรใช้เขาลง ด้วยความสง่า ในการที่ศาลตัดสินว่าเขาได้ครบรอบ8 ปี สู้ไปดื้อไป ถ้าดูตามโพลลิ่ง ของการเมือง ถึงเวลาแล้วคุณประยุทธ์ ก็อาจจะโดนลงด้วยความ แพ้ ยับเยิน แล้วถึงวันนั้นน่ะ เราต้องไม่ลืมนิสัยคนไทยนะครับ การแค้นการอาฆาตมันจะมี งั้นวันนี้ ด้วยความหวังดีให้คุณประยุทธ์นะผมหวังจริงๆว่าพวกที่เขามีอำนาจจริงเนี่ย เขาจะปล่อยให้คุณประยุทธ์เนี่ย ลงจากหลังเสืออันนี้ ได้สักทีขอบคุณมากครับเรามาดูกันนะครับ ตั้งสติกันครับสวัสดีครับ